안녕하세요 สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าจากโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนนะคะเรามาต่อกันใน part ที่ 3 นะคะ part นี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของพยัญชนะนะคะเรามาดูกันว่านะคะ part นี้จะเหลือพยัญชนะกี่ตัว แล้วก็เราจะได้รู้จักตัวไหนกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะพยัญชนะต่อไปนี้จะค่อนข้างที่จะใช้ง่ายค่ะ เพราะว่าเขาจะแทนเสียงได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ ที่อาจจะแทนเสียงได้ 2 ตัว เพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ ว่าอันไหนที่มันแทนเสียงได้ 2 ตัวเนี่ย มันจะมีเรื่องของหลักการใช้เข้ามาเกี่ยว แต่ถ้าแทนได้เสียงเดียวเนี่ยก็คือใช้ง่ายมากๆจำได้ใช้ได้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็คือตัวคีคีนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่ามันคล้ายตัวไหนก่อนหน้านี้นะคะถ้าใครแบบว่าพอสังเกตออกได้นะคะ มันก็คือตัวคอควายกอไก่ใช่ไหมคะ หรือที่เราเรียกว่าตัวเคียวนั่นเองค่ะ ที่เป็นสามเหลี่ยมแบบค่อมๆทุกคนจำได้ไหมเอ่ยตัวนี้ใช่ไหมคะนี่แหละคือตัวต้นกำเนิดของเขานะคะ ก็คือเขาอยากได้ตัวอักษรใหม่ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่อยากสร้างตัวใหม่อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เลยเอาตัวเดิมแต่ว่าเอามาเพิ่มขีดค่ะเขามาเพิ่มขีดเล็กๆเข้าไปตรงนี้นะคะ เห็นไหมก็เลยจะได้ตัวนี้ออกมาเลยนะคะตัวขีดนะคะ สามารถเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะได้ คือแบบเป็นเบี่ยงๆนิดนึง ซึ่งไม่ว่านักเรียนจะเจอแบบไหนนะคะ มันก็คือตัวขี้อึกนี่แหละค่ะทุกคนคอควายกอไก่นั่นเองขอโทษค่ะคอควายไม้เอกค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ ทุกคนมาดูเรื่องของหลักการจำเราจะทำยังไงให้มันจำง่ายขึ้นนะคะ ก็พยายามเอามันไปเทียบซิว่ามันคล้ายอะไรได้มากที่สุดนะคะสำหรับอนะคะ ในช่วงที่การจำของอก็จะบอกว่ามันคล้ายตัว F ค่ะเอ๊ะมันคล้ายตัว F ยังไงนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะเรียกมันว่าตัว F กลับด้านค่ะ เพราะว่าปกติที่เราเขียนตัว F เนี่ย เราจะเขียนไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพลิกกลับด้านมาค่ะ มันก็จะเป็นตัวขี้อึกทันทีเลยนะคะนะคะ ใช้หลักการนี้ในการจำก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้นะทุกคน เราก็อาจจะจำอย่างนี้ค่ะจำว่ามันคือเสียงขำนะคะขำแห้งๆขำเบาๆของเกาหลีก็ได้ค่ะเพราะว่ายังไงนะคะ อย่างเช่นถ้าแบบประเทศไทยเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการขำแบบฮ่าฮ่าฮ่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ บ้านเขาจะมีการขำแบบคือโดยใช้ตัวขี้อึกตัวนี้ค่ะนะคะเขาจะขำตัวนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ในภาษาพิมพ์เนาะเขาก็จะเขียนตัวนี้ต่อๆกันค่ะ เพื่อแสดงถึงการแบบขำอะค่ะคือนะคะ ซึ่งเราถ้าจำเสียงขำคือได้เราจะรู้เลยว่าเขาแทนเสียงคอควายไม้เอกค่ะ คือเราจะต้องออกเสียงสั้นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เขาใส่ไม้เอกเข้ามาเนี่ย เพื่อสื่อถึงการว่าเราต้องออกเสียงที่มันเสียงหนักขึ้นนะคะ นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็คือได้เลยนะคะ ใช้หลักการไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่นักเรียนจำได้เนาะหรืออาจจะใช้วิธีหนึ่งค่ะ โดยจากการจำตัวอย่างของอาจารย์ไปเลย แล้วซึ่งเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวนี้ค่ะโค โคนะคะ เห็นไหมเขาจะมีการออกเสียงที่สั้นลงนะคะ ไม่โคนะคะ ไม่โค ถ้าโคมันจะเป็นคอควายกอไก่ใช่ไหมถ้าโค โคนะคะ ตัวนี้แปลว่าจมูกค่ะทุกคน จมูก ถ้าเราจำคำศัพท์คำนี้ได้นะคะจำคำว่าโคจมูกได้เนี่ยนะคะ เราก็จะได้ตัวอักษรนี้ไปด้วย แปลว่ามี3วิธีเลยใช่ไหมคะ อะไรก็ได้ค่ะทุกคนที่เราจะจำได้เนาะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธี3วิธีนี้ไม่ได้ ลองฝึกเขียนเยอะๆค่ะ เขียนซ้ำๆเขียนย้ำๆนะคะ บ่อยๆก็ได้ เขียนแล้วออกเสียง เขียนแล้วออกเสียงนะคะ อาจารย์เชื่อว่าถ้าเราพยายามจำได้อย่างแน่นอน โอเคเนาะนะคะ เดี๋ยวทวนกันอีกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะ S กับด้านนะคะ หรือตัวคำคือนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็คือตัวคิวคิวนะคะ แทนเสียงในภาษาไทยได้ก็คือคอควายไม้เอก ไม้เอกใส่มาทำไมนะ ใส่มาเพื่อบอกให้เรารู้ว่าเราต้องออกเสียงที่หนักขึ้นนะคะ คือนั่นเองใช่ไหมคะหรือว่าจะจำเป็นคำศัพท์คำว่าโค โคที่แปลว่าจมูกไปเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อตัวถัดไปกัน ตัวถัดมานะคะ อันนี้คือตัวที่2อะของ part นี้นะคะ ตัวนี้ทุกคนสังเกตไหมว่าเขาคล้ายอะไรนะคะ ตัวนี้คือลักษณะการจำเนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่ามันอาจจะคล้ายตัวที่เราเคยเรียนมาทั้งชีวิตก็คือตัว e ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็คือในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเจอภาษาอังกฤษมาเยอะอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละนะคะ ตัวนี้หลักการจำก็คือเหมือนตัว e ใหญ่เป๊ะๆเลยนะคะ แต่ถ้าเรานึกอีกนิดนึงทุกคนคิดว่ามันคล้ายกับตัวอะไรที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้คะ ตัวทอทหารดอเด็กใช่ไหมคะ ก็คือไอตัว C ใช่ไหมคะทอทหารดอเด็กหรือตัวที่กึดนั่นเองค่ะ ซึ่งมันเกิดจากตัวนี้แหละ แต่ว่าเขาเอามาทำไมคะ การที่เติมไม้เอกแน่นอนว่าเขาต้องมีการเพิ่มอะไรเข้ามา เพิ่มขีดนั่นเองค่ะ เขามีการเพิ่มขีดเข้ามาตรงกลางนะคะ เหมือนเดิมนะทุกคน เราสามารถที่จะเขียนให้ตรงกับอได้นะ อนี่คือบอกว่ามือสั่นมือหยิก มากๆ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเขียนยังไงก็ได้ให้เหมือนตัว e ใหญ่ที่สุดนะคะ เขียนสวยๆเลย โอเคนะคะ ทีนี้ทวนกันนะคะ ตัว e ใหญ่ ตัว e ใหญ่นะคะ มีชื่อเรียกว่า ที่ ที่นะคะ ตัวนี้แทนเสียงในภาษาไทยได้ก็คือเสียงทอทหาร เสียงทอทหารค่ะ ตัวนี้อาจจะไม่มีหลักการจำอะไรมากมายนะทุกคนก็ถ้าจำตัว e ใหญ่ได้ และพยายามนะคะว่าตัวต้นกำเนิดของมันก็คือทอทหารดอเด็กใช่ไหมมันตัวเสียงที่แทนได้เนี่ยก็จะไม่เกินขอบเขตนี้นะคะ ก็คือทอทหารไม้เอกนั่นเองค่ะนะคะ อย่างที่บอกไปไม้เอกเติมเข้ามาเพื่อบอกว่าออกเสียงที่หนักขึ้นโอเคไหมคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างให้คำนี้ค่ะโทกิ โทกินะคะ เห็นไหมอาจารย์ออกเสียงว่าโทนะคะโทก็คือไม่โทนะ ถ้าโทมันเบาไปนะคะโทเห็นไหมคะออกเสียงที่สั้นลงนะคะโทกิ นักเรียนก็อาจจะฝึกเขียนคำนี้ไปเลยนะคะ เพื่อจำตัวนี้ให้ได้เนาะก็คือคำนี้แปลว่ากระต่ายค่ะจำคำว่ากระต่ายได้อาจารย์เชื่อว่าหลายๆ คนจะต้องจำตัวอักษรนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะโทกิโทโทโทนะคะโทกิโอเคนะคะทวนหลายรอบมากๆนะคะ พูดออกเสียงหลายรอบมากๆ ทุกคนก็อย่าลืมออกเสียงตามนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ก็ทวนรอบสุดท้ายก่อนที่จะไปตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้หลักการจำคือยังไงนะ เหมือนตัว e ใหญ่ใช่ไหมคะ เหมือนตัว e ใหญ่นะคะ ชื่อเรียกคือที่ ที่ค่ะ แทนเสียงในภาษาไทยได้ก็คือเสียงทอทหารไม้เอกทอทหารไม้เอกใช่ไหมคะนะคะ เราก็อาจจะฝึกเขียนคำว่ากระต่ายไปบ่อยๆ ก็ได้ค่ะ เพื่อจำตัวนี้ได้นะคะทอทหารไม้เอกนะคะจำจากคำนี้ได้โทกิโทกิโอเคนะ ไปต่อตัวถัดไปค่ะ ทุกคนถ้าเร็วไปนะคะ ฟังไม่ทันยังไงก็ทุกคน stop แล้วก็จดหรือเขียนอะไรต่างๆได้นะคะถ้าทันแล้วก็มาต่อตัวถัดมากันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือตัวพิวพิวค่ะทุกคนสังเกตไหมว่ามันจะคล้ายตัวอะไรบางคนอาจจะบอกไม่เห็นมันจะคล้ายตัวไหนเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวต้นกำเนิดของเขานะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยคล้ายเดิมเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จริงๆตัวต้นกำเนิดคือตัวน้ำครึ่งแก้วของอาจารย์ค่ะ หรือตัว P นะคะ P อึบนะคะ นั่นเองนะคะ แทนเสียงเป็นพอพานบอใบไม้นั่นเองค่ะ พอพานบอใบไม้นะคะ ตัวนี้นะคะ พอเอามาเพิ่มขีดทุกคนแต่ว่าเขาไม่ได้ขีดแบบว่ามาปิดอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนหลักการจำนะคะจำได้หลายแบบมากๆ จริงๆนักเรียนบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเหมือนเลข2โรมัน เหมือนบันไดที่วางอาจจะบันไดสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเหมือนรางรถไฟก็ได้นะคะ แบบนี้คือจริงๆแล้วแต่เราจะจำเลยนะคะ ขอแค่จำได้โอเคไหมนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาออกเสียงกันพี่อึบนะคะ แทนเสียงในภาษาไทยคือพอพานไม้เอกอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือการเติมไม้เอกเข้ามานะคะ ออกเสียงให้หนักขึ้นนะคะ แล้วก็สั้นขึ้น ออกเสียงสั้นเพื่อให้มันมีน้ำหนักอะทุกคน โอเคค่ะ ทีนี้หลักการจำของออนะคะ อีกแบบหนึ่งที่นะคะ ชอบนำเสนอนักเรียนก็คือเหมือนน้ำล้นแก้วเหมือนน้ำล้นแก้วออกมาทุกคน เหมือนอันนี้เรามีแก้วใช่ไหม อันนี้สมมติเป็นฐานมัน แล้วปกติเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำครึ่งแก้วใช่ไหมคะ ถ้าเราดันขึ้นมาปุ๊บเป็นน้ำล้นแก้วเลย จริงๆ ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะทุกคนที่เราจะจำได้อย่างที่อาจารย์บอกไปรางรถไฟก็ได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราถนัดเนาะ หรือว่าจะเป็นเลข2โรมันนะคะ โอเค ประมาณนี้ละกันเนาะ ทีนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้ถ้าสมมติว่าใช้วิธีนั้นแล้วยังไม่ได้ ลองจำจากคำนี้ค่ะจำจากคำศัพท์ไปเลยค่ะค่ะค่ะนะคะ ตัวนี้แปลว่าต้นหอม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบบจำว่าต้นหอมได้ปุ๊บอาจารย์เชื่อว่าทุกคนจำตัวนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ แบบนี้เนาะโอเคค่ะทวนกันรอบสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะไปตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้เนาะตัวรางรถไฟนะคะ เลข2โรมันหรือว่าน้ำล้นแก้วของอาจารย์นะคะ ก็คือตัวพิบพิบนะคะ แทนเสียงในภาษาไทยได้เสียงเดียวก็คือพอพานไม้เอกนะคะไม้เอกใส่เข้ามาเพื่อให้เสียงมันสั้นลงนะคะแล้วมีน้ำหนักมากขึ้นเนาะหรือจำจากเสียงนะคะ ตัวคำศัพท์ไปเลยก็คือผ้านะคะผ้านะคะ ต้นหอมนั่นเองค่ะฝึกเขียนบ่อยๆแล้วก็ออกเสียงบ่อยๆค่ะจำได้อย่างแน่นอนเนาะโอเค ไปตัวถัดไปกันเลยค่ะ โอเค มาต่อกันที่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวฮีอึดค่ะทุกคน ตัวฮีอึดเนาะนะคะ ตัวนี้ทุกคนคิดว่าคล้ายอะไรเราลองสังเกตแล้วก็หาวิธีการจำของตัวเองซิว่าเอ๊ะมันคล้ายอะไรมากที่สุด อย่างอาจารย์นะคะ ความจำเก่าของอาจารย์เนี่ย ถ้าลักษณะประมาณนี้อาจารย์คิดว่ามันคล้ายโอ่งคืออาจารย์เนี่ยเป็นคนอีสานทุกคน แล้วแบบว่าที่บ้านเนี่ยจะมีโอ่งใช่ไหมคะ มีโอ่งมีฝาปิด อาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจำเนี่ยไอ้ตัวเหมือนโอ่งที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็คือตัวฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครอาจจะไม่ได้อยู่ภาคอีสานอาจจะบ้านไม่มีโอ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะนึกไม่ถึงเนาะเราก็อาจจะแบบตัวกลมๆข้างบน2ขีดก็ได้ค่ะ กลมนะคะ ตัวกลมๆนะคะ2ขีด กลมๆ2ขีด กลมๆ2ขีดก็คือตัวฮอนกฮูกนะคะ นี่คือการแทนเสียงในภาษาไทยของเขา ซึ่งแทนได้แค่เสียงเดียว และไม่มีไม้เอกค่ะ อันนี้ต้องย้ำไว้ก่อน เพราะว่าเราอาจจะติดลมไปหน่อย เมื่อกี้ไม้เอกไม้เอกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้ไม่มีไม้เอกนะคะฮอนกฮูกเฉยๆเลยนะคะ นักเรียนอาจจะจำเป็นตัวโอ่งก็ได้นะคะ คือโอ่งจะเป็นแบบ ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็มีฝาปิดนะคะ อาจารย์ก็เลยแบบมันมีความคล้ายโอ่งเนาะ ก็จินตนาการไปนะคะ เพื่อให้ตัวเองจำได้เนาะ โอเคค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทวนกันก่อนเนาะ ตัวองค์หรือว่ากลมๆ2ขีดค่ะ กลมๆ2ขีด คือตัวฮีอึด ฮีอึดค่ะ แทนได้เสียงเดียวในภาษาไทยก็คือเสียงหอนกฮูกนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างที่บอกไปถ้าจำจากลักษณะของอาจารย์ไม่ได้นะคะจำจากคำศัพท์ไปเลยค่ะคำศัพท์คำแรกค่ะฮารุ ฮารุนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคนบางคนที่เขาชื่อฮารุก็ได้ใช่ไหมคะเฮ้ยเราอาจจะแบบโอ้ฮารุเขียนแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความหมายของคำนี้นะคะ แปลว่า1วัน ฮารุแปลว่า1วันค่ะ นะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่2ของอาจารย์ก็คือคำว่าฮยอ ฮะยอนะคะ ก็คือเสียงฮอนกฮูกอันนี้คือสระยอในภาษาเกาหลีเนาะคือบ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เพราะว่าบ้านเราไม่มีสระยอนั่นเองคำนี้นะคะออกเสียงว่าฮยอนะคะฮยอนะคะแปลว่าลิ้นเนาะ เราอาจจะจำจากคำนี้ไปเลยก็ได้เนาะโอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็คืออย่าลืมนะคะทวนรอบสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวององนะคะ ตัวองหรือว่ากลมๆ2ขีดเท่ากับตัวฮอนกฮูกในภาษาไทยค่ะ มีชื่อเรียกว่าฮีอึดฮีอึดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะทวนบ่อยๆสำหรับ 4 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนรอบสุดท้ายก่อนจบคลิปกันสักหน่อยเนาะตัวนี้นะคะ ตัวแรกที่เราเรียนกันไปนะคะ อย่าลืมเนาะตัวขำคือของอาจารย์นะคะ ก็คือคิวคิวนะคะ คอควายไม้เอกค่ะ เติมขีดเข้ามานะคะ แล้วก็เพิ่มไม้เอกเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เสียงที่หนักขึ้นนะคะจำง่ายๆเลยจำคำศัพท์ไปเลยก็ได้โคโคโคโอเคนะไปต่อค่ะ ตัวที่2นะคะ ที่เราเรียนกันไปก็คือตัว e ใหญ่นะคะลักษณะการจำคือ e ใหญ่ e ใหญ่ e ใหญ่เนาะที่ค่ะแทนเสียงได้เป็นทอทหารไม้เอกค่ะ หรืออาจจะจำจากคำศัพท์ไปเลยโทกิโทกิกระต่ายนั่นเองค่ะโอเคมาต่อใน part นะคะคำที่3นะคะโอเคก็คือตัวพิบนะคะ หรือว่าตัวนี้มีหลักการจำหลายอย่างเลยเลข2โรมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบันไดนอนบันไดที่มันนอนอยู่นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นแบบรางรถไฟของอาจารย์อีกนะคะ น้ำล้นแก้วก็ว่ากันไปนะคะ แต่นั่นแหละนะคะ ไม่ว่าเราจะจำแบบไหนมันคือตัวพอพานไม้เอกนะคะ หรือเราอาจจะจำจากคำศัพท์ไปเลยก็ได้ค่ะ ก็คือคำว่าผักใช่ไหมคะแปลว่าต้นหอมนั่นเองผักผักผักโอเคนะ ไปต่อนะคะอันนี้ก็คือตัวสุดท้ายแล้วก็คือตัวองค์ของอาจารย์ หรือว่ากลมๆ2ขีดกลมๆ2ขีดเท่ากับฮอนกฮูกนะคะ มีชื่อเรียกว่าอะไรคะฮีอึดฮีอึดนั่นเองค่ะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะเนี่ยใครที่กำลังสนใจเรียนภาษาเกาหลีเนาะค่อยๆฝึกไปด้วยกันค่ะนะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรหรือว่าอยากให้อาจารย์นะคะทำตรงไหนเพิ่มเติมนะคะหรือว่าสอนอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนด้วยนะคะ ไปแล้วอันยอง감사합니다.